ก็สวัสดีชาวแฟนๆสามก๊กทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกาเซียนนะฮะ ก็ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ไอเทม ชนิดหนึ่งนะฮะที่สามารถเลื่อนขั้นตำแหน่งไปแบบไม่ต้องลงสนามนะฮะซึ่ง ทำยังไงนะฮะก็สามารถเล่นตามกิจนี้นะฮะก็ มาตรงที่วรยุทธ์นะฮะผมจะสอนวิธีเข้าไปเล่นด้วย ก็มาตรงที่บันไดแห่งแชมป์ นะครับแล้วก็กดเข้ามาเล่นได้เลยครับแล้วก็ ถ้าเล่นตามตำแหน่งที่เลื่อนก็สามารถกดตรงนี้แล้วเอามา แลกตรงร้านค้าบันไดสวรรค์นะฮะไอเทมชิ้นนี้นะครับคือสารออกรบนะฮะ7วันซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะฮะจะ สามารถหาได้จากกิจนี้เท่านั้นนะฮะซึ่ง คุณสมบัติของไอเทมชิ้นนี้นะฮะ ก็คือจะอยู่ได้เพียง7วันนะฮะในกระเป๋าเราถ้า เกินกว่านี้ก็คือไอเทมนี้จะหายออกจากกระเป๋านะฮะแล้วก็ไม่สามารถใช้อีกได้เลยนะฮะก็ คุณสมบัติต่อมานะฮะเมื่อใช้แล้วนะฮะจะได้รับ8คะแนนตำแหน่งที่สอดคล้องนะฮะก็คือ จะเป็นตำแหน่งที่ เรา ไปเล่นตามแมปนะฮะเวลาเราฆ่า เวลาเราตีเมืองไหนแตกจนเราได้แต้มมาตรงนี้นะฮะมันก็จะเขียนว่าเราได้แต้มนู่นนี่นั่นนะฮะซึ่ง ไอเทมชิ้นนี้นะฮะ จะเป็นไอเทมที่ช่วยให้เราไม่ต้องไปลงสนามหรือ อย่างเคสของผมนะฮะก็ผมอยู่ผู้ว่าเนาะจะไปปศุสัตว์นะฮะซึ่ง ไอเทมนั้นมันช่วย8แต้มนะฮะซึ่งผมขาดแค่อีก3แต้มนะฮะนี่ฮะ297นะฮะขาดแค่3แต้มผมก็จะไปปศุสัตว์ซึ่งถ้าไม่มีไอเทมชิ้นนี้ผมก็คงต้องไปลงประเทศแล้วถ้าสู้ไม่ไหวผมก็คงต้อง ติดลบแต้มนะฮะคืออาจจะไม่ได้ไปสักทีนะฮะ ซึ่งบางทีอาจจะขึ้นไปทำของแล้วก็ลงมาเล่น ผู้ว่าใหม่นะฮะแต่ว่าเคสนี้ผมมาเป็นกรณีพิเศษนะฮะก็คือผมจะใช้แหละผมจะใช้ดูด้วยฮะก็เป็นไอเทมชิ้นนี้สารออกรบนะฮะก็ ผมคิดว่าจะดองไว้แต่ว่าคงไม่มีเวลาที่จะมาทำคลิปนะฮะก็ เลยจะมาใช้แล้วก็จะไป ปศุสัตว์เลยครับก็ นะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะก็การใช้ไอเทมนี้จะเพิ่ม8คะแนนตำแหน่งของคุณตำแหน่งของ คุณจะเปลี่ยนไปเป็นปศุสัตว์แน่ใจหรือ ไม่ว่าต้องการใช้ก็คือผมแน่ใจละ ผมใช้แล้วครับคือจะเป็นประมาณนี้นะฮะคะแนนตำแหน่งนะฮะผมก็อาจจะเลื่อนไปเลยนะฮะเลื่อนมาเลยนะฮะ ก็คือตอนนี้ผมอยู่ในตำแหน่งของปศุสัตว์แล้วนะครับ ตำแหน่งต่อไปคือราชเลขานะฮะแต่ว่าผมคงไม่ขึ้นไปขนาดนั้นเพราะว่า ผมน่าจะสู้ใครไม่ไหวนะฮะ นะครับ ก็ไอเทมนี้ก็มีคุณสมบัติประมาณนี้นะฮะ ก็ ขอจบการรีวิวไอเทมชิ้นนี้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ